ในวัยที่ควรจะได้สนุกกับความเป็นวัยรุ่น สาวน้อยน่าสงสารคนนี้ยังต้องทำงานเล็กน้อยในร้านอาหารตอนเที่ยงคืน เธอเห็นอาหารเหลือในจานของลูกค้า เธอมองไปรอบๆเล็กน้อย แล้วก็ใส่ลงในกระเป๋าและซ่อนมันไว้ นี่คือมื้อเย็นของเธอในวันนี้ เธอยังต้องทำงานในตอนกลางวัน เมื่อเลิกงานเธอยังแอบหยิบถุงกาแฟบางถุง เธอนั่งเหม่อลอยบนรถไฟกลับบ้าน ฤดูหนาวที่หนาวเย็นเธอใส่แค่รองเท้าผ้าใบบางๆ จากย่านที่คึกคัก เธอเดินเงียบๆกลับไปยังอพาร์ตเมนต์เก่าๆ เมื่อถึงบ้านเธอเอาอาหารเหลือออกมากิน จู่ๆไฟก็สว่างขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ในมุม เขามาที่นี่เพื่อเรียกเก็บหนี้ สาวน้อยคนนี้คุ้นเคยกับเรื่องนี้ เธอโยนเงินที่หาได้ในช่วงนี้ให้เขาไปหมด แต่ยังขาดอีกมาก ในขณะนี้โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากบ้านพักคนชรา สาวน้อยไม่กล้ารับสาย เพราะคุณยายของเธอที่นั่นมีหนี้สินมากมาย ผู้ดูแลได้ดุคุณยายที่หูหนวก จริง ๆ แล้วสาวน้อยได้แอบไปที่โรงพยาบาล เมื่อได้ยินคนอื่นด่าคุณยายของเธอ เธอทำได้แค่แสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน เธอรอจนกว่าทุกคนจะกลับจากทำงาน เธอเข็นเตียงผู้ป่วยพาคุณยายออกจากบ้านพักคนชรา